ที่ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญกุศล เนื่องในงานเททอง หล่อพระพุทธรูปปฏิมากร ซึ่งเป็น องค์แทน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน มานานแล้ว เราชาวพุทธ ได้กราบน้อมระลึกเป็นอนุสติเตือนใจ ก็คือพระพุทธรูปปฏิมากร นอกจาก กราบพระพุทธรูปแล้วก็ยังได้กราบ เจดีย์หรือพระสถูป หรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ เพื่อน้อมเป็นอนุสติเตือนใจ ฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสดี เราชาวพุทธ ซึ่งพุทธบริษัทมีภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญบารมี คุณงามความดี และท่านเจ้าภาพ ก็ได้เสียสละ โภคทรัพย์ คือเงินทองสิ่งของ ซึ่งเป็นสมบัติอันสำคัญ เพื่อจะแลกเปลี่ยนให้เป็นอริยทรัพย์ อริยทรัพย์อันประเสริฐ ซึ่งเกิดด้วยศรัทธาความเชื่อมั่น ว่าเราได้บริจาคโภคทรัพย์คือเงินและทอง ในการสร้างพระพุทธรูปปฏิมากร ด้วยจิตที่มีศรัทธาเชื่อมั่น และการได้บำเพ็ญศีล ศีลนั้นเป็นทรัพย์อันสำคัญ ศีลนั้นเป็นสมบัติอันประเสริฐ เพราะว่ามนุษย์เรา ถ้าหากไม่มีศีล หรือไม่มีคุณธรรมก็ไม่ต่างกันกับสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจมีศีลห้าผู้ครองบ้านครองเรือน มีศีลห้ามีเมตตาพรหมวิหาร นั้นคุณธรรมอันสำคัญ คำว่าเมตตาคือความสงสาร กรุณาคิดช่วยเหลือ มุทิตาไม่มีความอิจฉาพยาบาทอุเบกขาการให้อภัยนี่เป็นสิ่งสำคัญ นั้นเมื่อเรามีศีล มีธรรมก็จะมีความสุขใจ อยู่บ้านก็บำเพ็ญศีลห้า และมีคุณธรรมประจำใจ ใจนี้ก็จะเยือกเย็น เพราะว่า ถ้าใจไม่มีศีล ก็เปรียบเสมือนดินไม่มีน้ำ ฉะนั้นถ้าใจมีศีลใจมีเมตตา ใจก็เยือกเย็น น้ำจิตน้ำใจ มาจากน้ำศีลน้ำธรรม น้ำศีลน้ำธรรมสโลมใจ ใจนั้นก็จะเยือกเย็นเป็นสุข เพราะว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก โลกเดือดร้อนเพราะขาดเมตตาธรรม นั้นธรรมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ศีลธรรมนำชีวิตเราก็จะมีความสุขความเจริญ นั้นทรัพย์ข้อที่สอง ทรัพย์ข้อที่สามผู้บำเพ็ญธรรมผู้ปฏิบัติธรรมถ้ามีธรรมะเตือนใจ คือหิริธรรมความละอาย โอตปะธรรมข้อที่สี่ความเกรงกลัวต่อบาป บาปคือการทำผิดศีล บาปทางวาจาเรียกวจีกรรม บาปทางใจเรียกกายกรรม บาปทางกายเรียกกายกรรมบาปทางจิตใจเรียกมโนกรรม มโนกรรมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราคิดโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่น เราก็จะพยายาม มีความคิดจะประหัตประหาร นั้นคิดโลภแล้วคิดจะประหัตประหารคิดจะทำบาป คิดชั่วในใจแล้ว ใจนั้นย่อมเป็นทุกข์ใจนั้นย่อมเศร้าหมองและคิดอิจฉาพยาบาทคิดประมาทบิดามารดาคิดประมาทครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ นี้ใจเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จึงได้มาฝึกมาหัดมาปฏิบัติธรรม ฝืนกิเลส กิเลสนั้นคือความโลภกิเลสนั้นคือความโกรธกิเลสนั้นคือความลุ่มหลง เมื่อกิเลสครองใจใจนั้นก็จะเป็นทุกข์ ต่างกันกับธรรมะ เราเข้าวัดถ้าเราเข้าวัดให้ถึงวัดจริงๆวัดภายนอกมีศาลากุฏิวิหาร ที่บำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีด้วยการบำเพ็ญทานให้ทานเพื่อละความโลภออกจากหัวใจ บำเพ็ญศีล เพื่อจะละความโกรธออกจากหัวใจ เราน้อมใจ และมีธรรมเตือนใจ มีธรรมเตือนตน มีหิริธรรมมีโอตตัปปะ ธรรมเตือนใจเตือนตนอยู่เสมอเราก็จะไม่ทำบาปเราก็จะไม่พูดในสิ่งที่เป็นบาปในสิ่งที่ผิดศีลในสิ่งที่เป็นโทษเป็นกรรม ใจนั้น เราก็จะไม่คิดอิจฉาพยาบาทคิดประมาทคิดประหัตประหาร นั้นใจนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้าถ้าเราฝึกฝืนกิเลส กำจัดกิเลสออกจากหัวใจแล้วใจนั้นจะพบทางแห่งความพ้นทุกข์ นั้นธรรมะข้อที่ห้าท่านจึงว่าการได้ยินได้ฟังเป็นสิ่งที่สำคัญ ได้ยินได้ฟังได้เห็น อย่างนี้แหละเราเข้ามา ในวัดก็จะเห็นการบำเพ็ญ การบำเพ็ญเข้ามาวัด ท่านว่าวัดจิตวัดใจ ใจน้อมไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล จึงเสียสละ จากเคหสถานบ้านเรือนของตนด้วยใจที่มีศรัทธา ด้วยใจที่มีปัญญา นั้นได้ยินได้ฟังสุตตมยปัญญาปัญญาเกิด จากการได้ยินได้ฟังจิตตมยปัญญา จิตนี้ค้นคิดพินิจพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอาศัยอยู่ในบ้านโภคทรัพย์สมบัติบางทีบางคนบางท่านก็ร่ำรวยมากมายแต่ว่าใจไม่เกิดศรัทธา ใจไม่เกิดปัญญาก็บริจาคไม่ได้ ถ้าได้ยินได้ฟังการที่แนะนำ ธรรมะครูบาอาจารย์พูดบางท่านบางองค์หรือว่าการได้มาเห็นในวันนี้นับว่าเป็นมงคล สมนานันจะทัศนัง ได้เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบผู้ประกอบในศีลในธรรมเราเห็นแล้วสบายตา เราเห็นแล้วสบายใจเราเห็นแล้วมีความสุขใจถือว่าเป็นบุญอันสำคัญ ภาวนามยปัญญาเราน้อม ทำเข้าสู่ใจเราพิจารณา เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เพราะมีบุญ บุพเพกตะปุญญาตาบุญกุศลคุณงามความดีที่บำเพ็ญเอาไว้แต่ชาติปางก่อนจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์และพบพุทธศาสนา พบโอวาทธรรมคำสอนของพุทธเจ้า แล้วมีศรัทธา ความเชื่อมั่นว่าบำเพ็ญทานได้บุญบำเพ็ญศีลแล้วได้บุญเพราะมีความสุขใจ นั้นเมื่อเห็นบาปเห็นบุญแล้วก็มั่นใจว่าการที่มาบำเพ็ญเสียสละ ทรัพย์อันสำคัญที่เราหามาด้วย ความบริสุทธิ์ใจ หามาได้ด้วยทางที่ชอบประกอบด้วยศีลด้วยธรรมเมื่อมาบริจาคแล้วมีความสุขใจมีปิติความเอิบอิ่มในใจ นั้นจึงเกิดศรัทธา เกิดศรัทธาเชื่อมั่นจริงๆจาคะเสียสละบำเพ็ญทาน ทรัพย์ข้อที่เจ็ดปัญญา ธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ซึ่งศีลสมาธิปัญญาแก้ปัญหาหัวใจ ใจนี้มีความทุกข์ ทุกข์น้อยทุกข์มากทุกคนเกิดมาและความทุกข์นั้นก็เป็นสัจธรรม สัจธรรมคือความจริง อริยะ อริยสัจธรรมก็มีทุกข์มีสมุทัยมีนิโรธและมีมรรค นั้นมรรคคือการบำเพ็ญ การที่ปฏิบัติและเราทุกคนทุกท่าน เมื่อมีมรรคคือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบว่าบาปมีบุญมี งดเว้นจากการทำบาปการทำผิดศีลและตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญบุญและทำใจให้สงบทำใจให้ผ่องใส นั้นทานศีลภาวนาจึงเป็นสิ่งที่นำพาให้มีความสุขความเจริญวันนี้ได้แสดงสัมโมนิกถาให้คติธรรม หวังว่าศรัทธาญาติโยมคงน้อมจิตน้อมใจ เอาธรรมะมาไข้ควรพินิจพิจารณาแล้วก็จะประสบพบทางแห่งความพ้นทุกข์ถึงบรมสุขละอาสวะกิเลสทุกคนทุกท่านก็จะมีความสุขความเจริญในชีวิตจึงขออนุโมทนาและขอขอบจิตขอบใจทุกคนทุกท่านท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมจงมีความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ ที่เราได้รับฟังโอวาท จบไปเมื่อสักครู่ ได้รับความเมตตาจากองค์หลวงพ่อวิโรจน์ชันทโก และเมตตาปรารภธรรม บัดนี้ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานพร้อมคณะสงฆ์ ได้อนุโมทนาตามลำดับกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ